BYD Leopard ปี สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและนวัตกรรมของยุคใหม่ รถ SUV ไฟฟ้าสมรรถนะสูงรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าอนาคตของยนตรกรรมไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่คือการผสมผสานระหว่างพลังความสง่างาม และจิตวิญญาณของการขับเคลื่อนที่เหนือระดับ Leopard ถูกออกแบบมาให้เป็นคู่แข่งตัวจริงของรถหรูยุโรป ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และความหรูหราในทุกรายละเอียด ตั้งแต่แรกเห็น BYD Leopard สองพันยี่สิบหก ดึงดูดสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่เฉียบคม และทรงพลังกระจังหน้าแบบปิดเต็มรูปทรงหกเหลี่ยมมออันเป็นเอกลักษณ์ของ BYD พร้อมโลโก้ Leopard ที่เรืองแสง ในเวลากลางคืนเส้นไฟหน้าแบบ LED Matrix Design เรียวคมตัดกับฝากระโปรงหน้าทรงกล้ามสื่อถึงความแข็งแกร่งลวดลายกันชน และช่องระบายอากาศตกแต่ง ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความสปอร์ตอย่างหรูหราด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายคมชัดไหลลื่นตลอดแนวสะท้อนแสงเงาอย่างสวยงามบนพื้นผิวสีเมทัลลิกเคลือบเงาล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์ ล้ำสมัย ช่วยเสริมบุคลิกทรงพลัง พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีทองที่โดดเด่นสะท้อนถึงสมรรถนะระดับซุปเปอร์คาร์หลังคาทูโทนแบบลอยตัวเพิ่มความทันสมัยสอ ด้านท้ายมาพร้อมแถบไฟเลดแบบเต็มแนวกว้างที่ส่องสว่างอย่างมีเอกลักษณ์โลโก้ Leopard ขนาดใหญ่ฝังอยู่ตรงกลางเสริม ด้วยดิฟฟิวเซอร์ หลังทรงสปอร์ตและไฟเบรกทรงแนว ตั้งที่ช่วยขับให้ดีไซน์ท้ายดูดุดัน และล้ำอนาคต เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ BYD Leopard สองพันยี่สิบหก จะพบกับความหรูหราเหนือระดับในสไตล์โมเดิร์น luxury ห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำ ทองสุดพรีเมียมผสานวัสดุหนัง Nappa คุณภาพสูงพื้นผิวตกแต่งด้วยไฟเลด ambient light รอบห้องที่สามารถปรับได้กว่า หกสิบสี่ เฉดสีคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบเจ็ด นิ้วแบบ บหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนมาพร้อมระบบปฏิบัติการ D-Link สองจุดศูนย์ ของ BYD ที่ตอบสนองรวดเร็ว และใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบสั่งงานด้วยเสียงเต็มรูปแบบ หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วแสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วน พร้อมกราฟิกสไตล์อนาคตเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดอุ่น และระบายอากาศขณะที่เบาะหลังปรับเอนได้และมีพนักพิงศีรษะขนาดใหญ่ พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งพื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรอ รับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสะดวกสบายหลังคา panoramic glass รูปแบบเต็มบานมอบมุมมองกว้าง และแสงธรรมชาติที่อบอุ่น ระบบเสียงจาก Dynaudio Premium Surround ให้เสียงคุณภาพสูง สิบสี่ ลำโพง พร้อมซับวูฟเฟอร์ในตัวมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่คมชัด และทรงพลังระบบควบคุมอุณหภูมิ แยกอิสระ สาม โซน ทำให้ทุกตำแหน่งในรถรู้สึกสบายเสมอกันการเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้เงียบสนิทด้วยเทคโนโลยี Active Noise Cancellation ระดับสูง BYD Leopard สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อกำลังรวมสูงสุดกว่า หกร้อย แรงม้าทำ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที ซึ่งเทียบเท่ากับซุปเปอร์คาร์หลายรุ่นระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยี e-Platform สามจุดศูนย์ รุ่นใหม่ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบแปด นาที และยังรองรับระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load สำหรับจ่ายไฟออกไปยังอุปกรณ์ภายนอกเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าในแคมป์หรืออุปกรณ์ฉุกเฉิน ระบบกันสะเทือน นอปรับอัตโนมัติแบบ Air Suspension ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลในเมือง และมั่นคงบนถนนภูเขาหรือเมื่อขับด้วยความเร็วสูง BYD Leopard ยังมาพร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะ DiPilot สามจุดศูนย์ ที่รวมเทคโนโลยีขับขี่กึ่งอัตโนมัติ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และระบบจอดรถอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกล้องรอบคันความละเอียดสูง ที่ให้ภาพชัดแม้ในที่มืด ราคาของ BYD Leopard ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทย ในช่วงกลางปีด้วยราคาประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท สำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจสูงถึง สามจุดสอง ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มรูปแบบ และออปชั่นพิเศษครบชุด ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่ารถยุโรปหลายรุ่นถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สรุปแล้ว BYD Leopard สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่มันคือผลงานแห่งนวัตกรรมที่รวมความแรงความหรูหรา และเทคโนโลยีแห่งอนาคตไว้ในคันเดียวรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการก้าวนำทุกคนบนท้องถนน พร้อมสะท้อนภาพลักษณ์ สของความมั่นใจและความสำเร็จอย่างแท้จริง